천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해 어디야 밥.
ใครมานอนหน้าบ้านเนี่ย ไอติมนี่นา แกล้งไอติมหน่อยละกัน โอ้ไม่ บ้านตรงข้ามเพิ่งสร้างมา เอ้า ไอติมตื่น เร็วนะ ขนมจังเลยนะ กินขนมจังเลยนะ
นั่นไง กล่องขนมมหัศจรรย์
ขอชิมขนมอันนี้ก่อน เดี๋ยว ฮะ
อันนี้วันนี้ของพ่อของพี่ของไอเต็ม
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวข้างบนก่อน
ใช่ข้างบนสุดเลย ก็คือของพ่อ
มีขนมมีนมมีนมมีขนมมีขนม อันนี้เป็นขนมอะไรอ่ะ
ขนมอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเยลลี่เลย
ฮะ
ขนมเยลลี่
ใช่
ก็มีเลของหนูที่ฝากพ่อไว้ ของพี่ มี ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แบ่งให้พ่อกันนี้
อร่อยจัง
ไม่เรียบร้อยก็แบ่งให้พ่อ
ขอกินนมก่อนนะ นมอยู่ไหน ขอขโมยก่อนไม่ใช่ ขอ ขอเอาขนม ขอเอานมขอ ขอเอานมในกล่องพ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
มีมะขามนะคะ แล้วก็มี
โอ้ ไม่กินอยากกินอ่ะ
มันเป็นเมลี่
เมลี่เมจิ เมลี่เมจิใช่ไหม
แครกเกอร์มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีมาม่าช้างน้อย เอ็น เอ็ม สาหร่ายนะคะ
สาหร่ายรสแกงกะหรี่
ลูกอมนะคะ แล้วก็มีอมยิ้ม
ยุ่ย เปรี้ยวมาก เอ้า
แล้วก็มีเลนะคะ
รสเหมือนกันดิ นี่มันรส
เดี๋ยวมาให้ติมรีวิวบ้าง
รสเหมือนกัน อ่าแบบ
อันนี้ชั้นนี้ของเป็นของไอติม
อ้า อี อ้าว นี่คือขนมที่ สาหร่ายกัน วันนี้คือขนมมาสะไม่ใช่ ขนมไม่ใช่มาสะไม่ใช่
อันนี้เป็น
สายไหม
สายไหมรสโค้กนะคะ
อร่อยมาก อันนี้คือ ไก่เผ็ดหม้อ
ไก่เผ็ดที่ไหนคะไก่ขนม
ขาไก่ขาไก่
ขนมไก่ย่าง
อันนี้ขา
ขนมขาไก่ตาไก่ย่าง
อันนี้คือลูกอมเพราะว่าชอบกินลูกอมมา อันนี้ลูกอม อันนี้คือนมเปรี้ยวก็คือนมเปรี้ยวรส
น้ำ
รสสตรอเบอรี่ อันนี้รสชาเขียวหรือเปล่า
อันนี้รส
อันนี้รสชาเขียว
อืมอันนี้รส เอา รสผลไม้รวม
ใช่ รสผลไม้รวม แล้วก็ เอ็น แอนด์ เอ็ม แล้วก็มาม่า อ่ะ งั้นให้มาม่าไป
ไม่เอา
เอาเบิ้ลสอง เบิ้ลสาม เอาเบิ้ลสี่
เออ
เอาก็กินไปสิ คนไม่ชอบกิน
ไม่กินไม่ชอบ
ถึงไม่ชอบอ่ะ พ่อหนูไม่ชอบอ่ะ
ลูกอมนะคะ
ลูกอมเผ็ด
อมยิ้ม อันนี้ก็เป็นลูกอมจุกนมของไอติมนะคะ รสชาติเป็นไงไอติม รสชาติอะไร
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
แย่เปรี้ยวมากเวลาที่ใส่น้ำตาล
กินอะไรดีกินมะขามแล้วกัน
โอ้โห กินดีๆไม่จำ
อืม
ขอปิดหน่อย
อร่อย
เร็ว
เปรี้ยวอร่อยเลย
ขอปิด ปิด ปิด ปิดยังไงนะ เอ้า ปิดยังไง ในที่สุดก็ปิดได้แล้ว N N N น่ากินเกินกว่าแกกินเกิน
เอาแอนเอ็มทาลิปสิ
ยี เหมือนตุ๊ดอ่ะ เฮ้ยพี่มีลิปสติกด้วยอ่ะ
อีปากกันไม่ปิดเลยไม่ เอ้ยลอง เอ เอ็น สีน้ำตาลดิเตรียมปากดิเลยน้ำตาล
อันนี้ N N เรื่อง นี่คืออะไร
ลองดิปากจะลอง
ไม่น่ จะใช่ N N N นะ ว่ามันเหมือนเอเลน
ที่
หน้าเหมือนกับเอเลี่ยน เอเลียนโอ้ไม่ใช่ หน้าอย่างกับเอเลี่ยน ค่อยมา ก็นึกว่าแพ่ก็นึกว่าแม่มา
อยากกินดิขอกินแล้ว
โอ้ไม่ อันนี้ของฉัน ห้ามกินเด็ดขาด นี่ของฉันนะ ทิ้งช้อนแจ๊สไปไป
เปรี้ยวมาก
ไม่ต้องซื้อแบบเปรี้ยวมา เอเลนไม่
เดี๋ยวเรากิน
เอเลน
เอเลียนขนมนี้อยู่นะคะ อ่าคือ
เปรี้ยวมากโคตรเปรี้ยวเลย เปรี้ยวอย่างกับเอเลน
เป็นอะไร
เอเลน น้ำเอเลน สีน้ำตาลจิมว่ามัน มันคือ ดินมั่ง น่าจะกินดินแล้ว นี่น่าจะทำมาจากดินแน่นอนเลย นี่ดินหรือเปล่าเนี่ยหน้าเหมือนดิน ไม่ใช่ N N N ดิน พี่ลองดู มันเป็นดินอะ
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่รสสตรอเบอรี่ ของพี่ออมก็รสสตรอเบอรี่
มันมีอยู่รสเดียว
มีหลายรส
ไม่ก็วันนี้มันหมดแล้วไงมันก็มีแค่รสเนี้ย
และขนมต่อไปก็คือสายไหมเอเลน
ไหนไหมไอตัวนี้คือเอเลน
สาย ใช่ หน้าอย่างกับเอเลี่ยนทำไมต้องเรียกว่าเอเลนหน้าอย่างกับเอเลี่ยน แกะแล้ว อี แน่นหนามากอย่างกับเอโล
ใครบอกให้แกะทางนั้น ทางนี้
ก็น่ากินอยู่แฮะ น่ากินมากขอกินก่อน
เฮ้ย กินด้วย
อร่อยมาก
อ่าอร่อย
อร่อยอย่างกับรสคนใส่ไหม
กินให้หมด
ใส่ พรุ่งนี้เราก็กิน
เร็วๆ
อู้ทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะ
พอไปก่อน
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ โชคดีที่ไม่มีใครแย่ ขอ ขอเอดีร่วมกันหน่อย
ว่ากี่โมงแล้วอ่ะ
อาการสี่โมงครึ่ง
กี่โมงแล้วอ่ะ
สี่โมงครึ่ง
ไม่รู้ เนี่ยพี่ปั้นให้เป็นก้อนนะ
เอาให้เป็นก้อนเลยเหรอ
อืมกินเข็ม
ไม่จะกินเลยอ่ะหอมจะตาย กินไม่เห็นจะเค็มนะ เห็นไหมไม่เห็นเค็ม หวานมันฆ่าจะตาย หวานตายเพื่อมโกหกอ่ะไม่ใช่
อืม อืม เดี๋ยวเรามาดูขนมอย่างอื่นกันบ้าง ชิมอันนี้ให้ดู
เรา เรา มันมีสองอันนะมีสองอัน แบบแบบแบบ
ไอติมไม่พูดเหรอ
ฮะ
ไม่พูดเหรอ
พูดอะไรปากเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวด้วยน้ำรวม
ปากไป
ละ
น่าเกลียดนะ
ปากเปรี้ยวไปแล้ว ทรมานมาก
ทรมานมาก
เอาไปกินไปนะเหม็นเลย ทำไมพ่อไม่กินของพ่อเหลือตั้งเยอะแน่ขอกินอันนี้ของพ่อหน่อยนะโอวัลตินอ่ะ ขอกินหน่อย
ของไอติมก็มี มีไหม
ไม่มีอ่ะ ขนมเปรี้ยวเลย
นมเปรี้ยวของหนูและของพ่อ
ไม่จะทิ้งไว้ตรงไหนอ่ะ ทิ้งไว้ตรงไหน
ทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้แต่ว่าไม่เคยเก็บตลอด
ตามล้ำตังเช็ดจะเอ้ย
แต่เราจะเช็ดเออ คนบ้า
ตามล้ำตังเช็ดเพื่อ อะไรเนี่ย เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมาหน้าที่กินมอด้วยกัน เด็กเอ้ยต้องมีวิธีถามหน่อย เด็กเอ้ยต้องสามหน่อยสิ เด็กเอ้ยต้องมีโปรตีนหน่อยสิ อุ้ยเด็กเอ้ยเด็กไม่ดี เด็กเอ้ยเด็กไม่ดีต้องมีหน้าที่กินบัวด้วยกันไม่ใช่กินบัวด้วยกันอุ้ย ทางซ้ายก็เป็นนรก ทางขวาก็เป็น แห่งเทวดา จะเลือกอันไหนข้างบนก็เป็น ข้างบนก็เป็น คิดไม่ออก สวรรค์ ก็คือสวรรค์ จะเลือกทางไหนที่มีทางไม่ดีที่มีทางเป็นแหลมแหลมแหลมไปเรื่อยๆที่มีกับดักอะ กับดักอะ ทางไหนที่ ทางไหนที่มีกับดัก ไม่ใช่ สวรรค์มีกับดักพูดถูก พูดผิดพูดผิดเพราะว่ายังไม่ได้เอเน่เลย กินไหม ดูดแล้วก็ให้กิน กินไหมกินไหม กินอร่อยนะไม่
เดี๋ยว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 
บีบใส่หน้าเลย มันจะได้กินเนี่ย นี่ก็ ประมาณนะมันจะเยอะ ทำไมมันมีสองลูกอมเนี่ย เอาไปลูกอมของแก
อืมขอชิมของพี่อันนี้
เอา ตรงอ่ะ มา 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 มา
Wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Skip to my loo,
เราก็จะกินอันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่ากินไม่หมด
มันเยอะมากเลย
เหมือนเยลลี่
เอาก็นึกว่าอยากได้กินอันนี้ซะอีก แกะกินอันนี้ โอ้โห ไม่อร่อย สาบานเลย ว่าอันนี้ไม่อร่อย อันนี้เคยกินแล้ว มันไม่อร่อย
ชิมไม่ มากินสีม่วงดีกว่า
สีม่วงมันไม่อร่อยพี่ออม
ก็รสชาติเดียวกัน อืมหวาน
กินได้ไง เหม็นมากเหม็นอย่างกับเอเลน
เอเวนไม่กับเอเลี่ยน
พ่ออย่า พ่ออย่า พ่ออย่าพูดว่าลูกต่อไปพ่อต้องเรียกว่าหนูเอเลน เอาทำไมพ่อไม่บอกว่าหน้าอย่างกับเอเลี่ยนเลย ไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
มันมีสีเหลืองนะคะ สีชมพู สีม่วง
ม่วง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 อ่อน
สีส้ม สีเขียว
สีควิปนี่ไงสีวิปครีม
มันก็สีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สีชมพ
สีเหมือนสีชมพู
ู มันมีสีส้มด้วย
มันมีอยู่หกสีนะคะ
หกสี โอ้โคตรเยอะเลย
สีแดง
เดือด พ่ออย่าเรียกหนูว่าลูกต่อไปพ่อต้องเรียกว่าเอเลนเอเลนบ้าอะไรหน้าลูกอย่างกับเอเลี่ยนโอ้โหกินไปแล้ว
มีอยู่หกสีนะคะ มันจะหวานหวานนะมันหวานมากเลยอะ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
อือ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 
Cream jar, ooh, ooh, ooh.
ฮ่า
My Lou, my darling.
โดนแกล้ง แบบ
ไอติมกินขาไก่ไหม แต่ว่า <laughs> แต่ว่าไอติมกินไม่ไหวใช่ไหม
ใช่
กินไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปนะคะ
แต่ยังไม่ ก็ ลืมฝากช่องหรือยัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ครับอุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไอ้ อร่อยมากถ้าจะจุ๊บคุณไปตลอดชีวิตนะ ขนมหายไหม ทำไม เอ้ยดีนี่มันพังแล้ว
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin.